ที่ผ่านมาเราเจอแต่รัฐบาลที่เลี้ยงไข้ แก้ปัญหาเป็นจุดๆแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ไม่เคยที่จะผ่าตัดใหญ่แก้ไขเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรเลย มือเดียวที่คุม ส่วนแบ่งการตลาดของการส่งออกในประเทศนี้ แต่เรายังมีคนที่อยู่ในฐานรากที่อยู่ใต้ ภูเขาน้ำแข็งนี้ ที่ถูกแช่แข็งเอาไว้แล้วไม่สามารถที่จะปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองขึ้นมาได้ ถ้าไม่แตะเรื่องนี้ ไม่ว่าจะมีอุตสาหกรรมดีแค่ไหนเข้ามามีเงินทุนมากแค่ไหนเข้ามาแต่ว่าเราไม่มีฐานที่จะเป็นผู้บริโภคสินค้าต่างๆเหล่านั้นประเทศนี้ไปต่อไม่ได้ที่ผ่านมาเราเจอแต่รัฐบาลที่เลี้ยงไข้ แก้ปัญหาเป็นจุดๆแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ไม่เคยที่จะผ่าตัดใหญ่แก้ไขเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรเลยไม่กล้าแม้แต่จะพูดถึงความจริงที่น่ากระอักกระอ่วนใจ รัฐบาลจะกล้าพูดไหมว่าถึงแม้ว่าเราจะเปิดประเทศแล้วแต่การท่องเที่ยวจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมและต้องมีคนที่จะต้องออกจากอุตสาหกรรมนี้เป็นจำนวนมาก รัฐบาลจะกล้าพูดไหมว่าภาคเกษตรเราไม่สามารถที่จะเดินต่อไปจากนี้ได้ถ้าเราทำเพียงแค่เยียวยาราคาสินค้าเกษตรไปวันๆแบบนี้ ไม่มีใครกล้าพูดและทุกคนก็ให้แต่ยาพาราให้แต่ยามอร์ฟีนเพื่อที่จะระงับความเจ็บปวด แล้วก็ปล่อยให้ประชาชนต้องรับความเสี่ยงแล้วก็เป็นไปตามยถากรรม ท้ายคือเรื่องวิกฤตศรัทธาของผู้นำประเทศและจริงๆก็คือเป็นวิกฤตศรัทธาของรัฐในทุกๆองคาพยพด้วย ถามว่าทุกวันนี้ถ้าเราจะปรับจะเปลี่ยนประเทศ ต่อให้ผู้นำประเทศตอนนี้มาพูดวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆพวกคุณจะเชื่อเขาไหม ต่อให้มีนโยบายที่ดีแค่ไหนแต่ถ้าประชาชนไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจอีกต่อไปแล้วจะสำเร็จก็ยาก ต่อให้พูดถึงวิสัยทัศน์ที่ดีแค่ไหน ทุกคนก็จะตั้งคำถามว่า มีวาระอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่า เอื้อประโยชน์ใครอยู่หรือเปล่า หรือว่าจะทำจริงได้เหรอ